สวัสดีครับ Muumuubadass ครับ Gear along พูดเลยครับ
อ้าวโอ้โหแล้วเปิดมาขนาดนี้ครับแป้ง Gear along ครับ ก็วันนี้ครับก็จะขออนุญาตมาท้าขิง เพราะว่ารอบที่แล้วเราขิงไปแล้วแล้วก็พลาด อันนี้ขอมาขิงอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะมายิง action กับ reaction กันเดี๋ยวผมเนี่ยเป็นคนนำนะครับ แล้วพี่หมูเป็นคนตาม คนฝั่งนี้เป็นคนนำนะครับ ผมจะทำท่าที่เป็นภัยคุกคามต่อพี่หมูนะครับ ก็คือหันไปยิงนะครับ ซึ่งใครยิงได้ก่อนคนนั้นก็คือคนที่ได้ dead คนนั้นไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยจุดประสงค์ของการ drill drill เนี้ยไม่ได้ต้องการที่จะแบบเออเอาชนะกันนะครับ แต่แค่ต้องการให้แบบว่าดู reaction ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองต่อและ action ของเขาได้มากได้เร็วได้มากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวมาลองเลยครับ
ตื่นเต้นครับ หาแม็กไม่เจอ แป๊บนึง ธรรมดานะลีลานิดนึง
Full gear ก็ได้ตัวเปล่าก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ โอเค ผมเป็นคนเริ่มนะครับ จะไม่ทำแบบยึกครึ่งครึ่งๆนะครับ แต่จะทำแบบเต็มๆอันนี้เริ่มแล้วนะครับ ของคู่หมูได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะสลับฝั่งกัน เดี๋ยวขอไปตั้งก่อน คือนะครับก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ ว่า Gear along เนี่ยเราไม่มีฝีมือนะครับ มีแต่ความมั่นหน้านะครับ เราแบกหน้ามาขิงเขาแล้วก็ให้เขาชนะไปนะครับ มันเป็นการยอมเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีฝีมือเป็นการยอมนะครับ เดี๋ยว
เมื่อกี้ผมเห็นแววตาไง แต่เนี้ยเขาไม่เห็นแววตาผมแล้ว
เฮ้ย
หมูคนเริ่มครับ
ปืน เอ็กซ์ ไฟว์ Legion
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอ ขอ ก็นะครับ
เฮ้ย คุณยังมีข้ออ้างอยู่ ดอทมันกระพริบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยอม ไม่ยอม
เอ็กซ์ ไฟว์ Legion ครับ
โอ้ย เดี๋ยว ขอปรับก่อน มีความรู้สึกว่าทำไมมันเหี้ยอย่างนี้
ทำไมมันกระพริบกระพริบกระพริบอยู่
เดี๋ยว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 ขอ
มัน stop คลิปชั่วคราวได้ปะ
ไม่ได้นะพี่
โอเค ไม่เป็นไร
ใช่ไหลไปเลย คลิปนี้ประมาณสิบนาทีครับ
ได้
คือ
ขอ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 
โอเค ผมไม่ได้ขิง
ยิงปืนครับ
ที่เดิมเลย
วางเพจ
ได้ละ พร้อมครับ พร้อม
แฮ่ ไม่ยอมเฉยเลยว่ะ
พี่พี่หมูพี่หมูฝั่งนี้ครับนึง
ได้ได้
Reaction Drill ครับ
อ่ะนะครับ ถือว่าเมื่อกี้ได้ทำตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเป็นแค่ตัวอย่างของการละเล่นที่เราจะเล่นกันนะครับ
จุ๋ยจุ๋ย
อันนี้จะเป็นการเอาจริงถูกต้องไหม
ถูกต้องครับพี่
แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ให้ warm ให้ warm warm warm
อ๋อ ใคร warm
ผม warm ผม warm ใช่
คนคิดเกม warm
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นการดู reaction ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใคร คนที่เป็นเจ้าหน้าที่เอาไปฝึกดูมีประโยชน์มากๆ และผมอยากฝึกมากๆ แล้วไม่เจอตัวจริงก็เลยขิงนิดนึง X ไฟ Legion ครับ นี่ คนทรยศ
โอเค เริ่มมาทำสามสองหนึ่ง อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้คิดว่าอะไร
อันนี้คือผู้ร้ายและผู้ร้ายกับเจ้าที่ตายคู่ โอเคผม อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวขอแป๊บนึง
อีกแบบนึงโอเค เดี๋ยวอันนี้ปิดก่อนก็คือว่า ลองเอาไปฝึกดูครับ เอ่อ action reaction drill นะครับ จากเพจ Gear along ซึ่ง ทำให้เจ้าหน้าที่อย่างเราๆเนี่ย นะครับ ไม่ บางทีเขาขยับแต่เขาอาจจะไม่มีปืน หรือบางทีเขามีปืน เราพอยปืนไว้ก่อน นะครับ รอ นะครับ ถ้าเราชัวร์แล้วค่อยเดินไกลนะครับ เพราะชีวิตหลังเดินไกลไม่สนุก ขอบคุณครับ
เอาเลย
ขออนุญาตนะครับ คือถ้าสมมติว่า มาสนามยิงปืนที่มีแผ่นเพจเหล็กเงี้ย มันมันจะสามารถเห็นได้ชัดเพราะมันได้ยินเสียงแก๊งหรือว่าถ้าเป็นเพจเผาเอ่อเป้าเล็กอย่างเงี้ยมันก็สามารถเห็นการล้มได้ชัดๆ แต่ถ้าสมมติว่า ไปฝึกแล้วเนี่ยแล้ว ไม่มีแผ่นเพจเหล็กแต่มีเป้า IDPA หรือ IPSC อย่างเงี้ยครับที่มีโซนหรือว่าอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะ สมมติว่าจริง ๆ แล้วถ้าสมมติครูหมูเงี้ยไอยพี่อืมเอาอีกแล้วพี่หมูยิงได้ก่อนจริง แต่ไม่เข้าจุดตาย อ่ะอาจจะไม่ได้เข้า dead box หรือไม่ได้เข้าตัวเอ่อ T zone ก็ให้อีกฝั่งหนึ่งที่ยิงช้ากว่าชนะได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลองดู
ใช่ครับ
เข้าใจนะครับ เข้าใจการยิง
เข้าใจผมเข้าใจ ผมขอเป็นฝ่าย reaction ดีกว่า จะได้ขิงได้ง่ายๆ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง คือ ถ้าเข้าโซนตรงกลางนะครับ ก็ถือว่า คนที่เข้ายิงเข้าโซนตรงกลางนั้นชนะ แต่ถ้าสมมุติว่าผู้หมู บอกว่าถ้ามั่นใจว่าพี่แป้งยิงเข้าโซนตรงกลาง แต่พี่หมูแม่นกว่าเอาเข้าโซนที ซึ่งมันมีขนาดเล็กกว่า แล้วมั่นใจว่ายิงได้ ก็ขึ้นไปหัวก็ได้นะครับ แล้วแต่
One shot one kill no luck or skill นี่
พร้อมนะครับ
ร้อยดึงไม่ออก
อ่านะครับ ได้เวลา Gear along มาขิงแล้วนะครับ อ่า อ่าอย่างที่เห็นนะครับว่ามันอยู่ในโซนนะครับตรงกลางเอ้ยของของ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion อยู่ตรงไหนนะครับ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion อืม
แก้มือเปล่า
ตายแล้ว
นัดสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่แก้ตัวผมตายแล้วเมื่อกี้ตาย I'm die
แก้ไหมนัดสุดท้าย
นะสุดท้าย
เหลือนัดนึงนี่เหลือนัดนึง
one shot one kill
อ่ะพี่หมูพี่หมูไป
อืม
เอาละ
รอบนี้ผมเป็นคนเริ่มก่อนบ้างนะครับ
Lady and gentlemen.
อย่าเริ่มเลยนะครับพร้อม
Shooter, if you finish unload and show clear. พี่เคมาดารีโพสเตอร์
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตรวจก่อน
อ๋อ
นี่ปิดคลิปจังเลยเนี่ย โอเค
ไม่ได้ เมื่อกี้โอ้จริงๆ
เอา
ถ้ามันโผล่บนเป้าสักหน่อยก็ยังแบบเออพูดได้นะนี่แบบ แต่ว่า
ก็คือ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion เนี่ยก็
ไม่ไม่ปืนอ่ะไม่ดี <laughs> ไม่ไม่ใช่ คนอ่ะไม่ดี ปืนไม่เกี่ยว แต่ว่าที่อยากจะบอกก็คือว่าเหมือนเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เข้าใจในซองตัวเอง มันช้าไปเป็นวิเลยครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณรอดจากสถานการณ์ประมาณนี้ได้ คือการฝึกฝนนะครับ Action Reaction ผมว่ามันเป็น practice ที่แม่งโคตรดี
แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ เมื่อเมื่อสักครู่อันนี้ผมชักปืนออกมาไม่ทันพี่หมู ผมรู้แล้วว่าผมช้ากว่าเขา แต่ก็รันไปให้จบ ไม่งั้นมันจะติด mindset ว่า เออ กูยอมโดนยิง ก็เออพอเลยดีกว่าอะไรเงี้ย มันจะติด mindset อะไรที่ทำไว้ตอนฝึก ตอนที่ทำจริง อ่าพูดตรงๆก็อาจจะติดไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะทำให้มันสุด แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆ
คือ คำพูดสุดท้ายเลยครับ เราแพ้ตอนฝึกอะเราแก้ใหม่ แก้ไขใหม่ได้ครับ แต่ถ้าเราเอา mindset ว่าเราต้องเราไม่ยิงแล้ว เหมือนที่พี่แป้งพูดเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็น mindset ที่แย่ แล้วก็เราอาจจะไม่มีชีวิตมาแก้ตัวครับผม ขอบคุณครับ
ห้าแมตช์ชนะแมตช์หนึ่ง
ถือว่าชนะ <laughs> โอเค ยอมครับ